ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วเด้อ หลังจากมื้อนี้ไผถืก <laughs> หวยรัฐบาลแหน่ ถ้าไผบ่ถืก เฮามาเบิ่งยี่กี่ต่อเด้อ อันนี้สิพาเล่นรอบที่ 60 แต่ว่าสิมาบอกวิธีการเบิ่งเลขก่อน มื้อนี้วันที่ 1 มิถุนา มื้อนี้สังเกตเบิ่ง พี่น้องมาดูดูตั้งแต่รอบแรก มื้อนี้มันสิมีสามวิธี ก็คือเล่นพี่น้องเด้อมื้อนี้ วิธีเล่นพี่น้องคือ รอบแรกเล่นพี่น้อง <laughs> แล้วเฮาก็เว้นไปอีก พอมาฮอดรอบที่ 10 เฮาก็เล่นพี่น้องอีก รอบที่ 10 รอบเนี่ย มันบ่ถืก เฮาก็เว้นไป มารอบที่ 20 เห็นบ่ พี่น้อง 10 แล้วบัดเทื่อนี้เฮามาอีกรอบที่ 30 ก็ 98 อันนี้เบิ้ลมาพร้อม แถมเบิ้ลมาอีก เฮาก็มารอบที่ 40 บัดเทื่อเนี่ย อันนี้ก็เห็นบ่ 6435 นี่ 564 นี่ก็พี่น้อง อันนี้ก็ถืกอีก เฮาก็มาเล่นรอบ 50 บัดเทื่อเนี่ย 50 ก็เทิงบนเทิงล่างเลย 4356 พู้นน่ะ นี่ๆ เฮาสิมาลุ้นนี่ เห็นบ่ รอบที่ 60 รอบนี้ก็บ่ถืก แต่ว่ายมทูตน้อยมีทริคมาบอกเด้อพี่น้อง สังเกตเบิ่งเลขล่าง เฮาสิเอาเลขล่างสองโตมาบวกกัน คือ 3 กับ 5 บวกกันได้ 8 แล้วเฮาก็เอามาลบด้วย 1 ก็สิเหลือ 7 อันนี้ให้วิ่งเด้อ ให้รูดเด้อ ให้รูดเลขตัวเดียว ก็คือเลข 7 แม่นบ่ เพราะว่า 3 บวก 5 ได้ 8 ลบ 1 ก็สิเหลือ 7 บัดเทื่อนี้มารอบที่ 41 20 ลบ 1 ก็สิเหลือ 19 แม่นบ่ เห็นบ่ รอบที่ 42 ก็ออก 69 วิ่งบนวิ่งล่างก็ได้ หรือไผสิรูดก็ได้ บัดเทื่อนี้ 6 กับ 9 บวกกันเป็น 15 15 ลบ 1 ก็เหลือ 14 เห็นบ่ สิเล่นเลข 4 ก็ได้ หรือเล่นสองตัวก็ได้ เห็นบ่ 4 ก็มาออกเลขบน บัดเทื่อนี้ 8 บวก 5 เป็น 13 13 ลบ 1 ก็เหลือ 12 เห็นบ่เนี่ย อันเนี้ยรอบที่ 44 นี่ตรงๆ เลย ไผเอามาเล่นเป็นเลข จับมาเล่นเป็นเลขคู่ก็ได้ ไผสิวิ่งก็ได้ ได้ทั้ง 1 ได้ทั้ง 2 เลย บนล่างอีก เอ้า รอบเนี้ย บัดเทื่อนี้ 1 รอบที่ 44 แม่นบ่ เฮาก็เอา 1 บวก 2 เป็น 3 เฮาเอา 3 เฮาลบ 1 ก็สิเหลือ 2 เห็นบ่ รอบที่ 45 เฮาวิ่งบน เฮาก็สิได้ 2 แล้วพอมารอบที่ 45 19 เนี่ย เห็น 19 เฮาก็ได้ละ 1 บวก 9 เป็น 20 ลบ 1 ก็เหลือ 9 ก็เห็นบ่ มันรอบที่ 46 นะ ก็ยังออก 9 เฮาวิ่ง ถ้าวิ่งก็ได้ บัดเทื่อนี้ พอมารอบ 46 3 บวก 5 เป็น 8 ลบ 1 เป็น 7 เนี่ย เลขมันหลุดละ เพราะว่ามันเรียงกันมา อย่าลืมนะ มันเรียงกันมาหกรอบเด้พี่น้อง ถือว่ามันติดนะ มันบ่เว้นสองรอบ สามรอบแล้วเว้นขาด อันนี้คือมันเรียงมาให้หกรอบติดๆ เลย ถ้าเกิดไผเล่นตามนี่ก็ถือว่า โอ้ย คือสิได้กำไรแล้วล่ะพี่น้อง เล่นเอาส่ำนี้ก็พอละ พอมารอบนี้เห็นบ่ มันสิมาหลุดต่อกันเลย 2 บวก 3 ลบ 1 เหลือ 2 บ่ได้ 4 บวก 5 เป็น 9 ลบ 1 เป็น 8 ก็บ่ออก แล้วมานี่เป็น 11 ลบ 1 ได้ 0 ก็บ่ออกล่ะ เห็นบ่ อุ้ย เดี๋ยว รอบที่อันนี้แม่นบ่ นี่รอบนี้เฮาสิมาเล่นนั่น เล่นเบิ้ล เพราะว่าเบิ้ลมันบ่ออก เดี๋ยวมันสิเบิดเวลา เดี๋ยวขอให้ยมทูตลองอันนี้เบิ่งก่อน เล่นสองตัวบนสองตัวล่าง เล่นเลขเบิ้ล เลขพี่น้องน่ะบ่ได้เฮ็ดไว้แหม มันสิเสียเวลา ใส่เลขอันนี้ก่อน 5 บาท ขึ้นไปเลย เฮาก็ส่ง อยากเล่นพี่น้องแหม สองตัวสูงอิหยังนี่มันเล่นจั่งใด โอ้ย ได้ละ 6 6 ลบก็เหลือ 5 15 ลุ้นเด้อพี่น้อง วิ่งบนวิ่งล่าง วิ่งอี 5 อันนี้คือลองลบเบิ่งว่าสิได้บ่ เอ้า โอ้ บ่ทันซ้ำ ราคา 10 บาทคือหยัง นี่เฮาก็ถ่าเบิ่ง เอ้ย เบิ่งสิกลับมาบัดเทื่อนี้ สิกลับมาบอก โอ้ หาว่าแล้วว่า เลขธูปข้อย 29 ไปลงอันนะ รัฐบาลไทย มาออกฮานอยเสย กับ 918 ลอตเตอรี่ข้อยก็ โอ้ย บ่ซั้นละ คือสิได้เงินหลายคัก 29 มาออกฮานอยเสย เบิ่งอันนะ ข้ามเวลาแม่นบ่ได้ล่ะ เมื่อกี้น่ะรอบที่ 40 แม่นบ่ ที่ว่าให้ลบหนึ่ง บัดเทื่อนี้สิพามาเบิ่งอัน รอบที่ 50 50 ขึ้นสิให้บวกเด้อ บัดเทื่อเนี่ย 5 บวก 6 เป็น 11 บวก 1 ก็ได้ 2 เฮาก็เอา 2 มาวิ่งบนวิ่งล่าง รอบที่ 51 ก็ออก 2 เห็นบ่ พอมารอบที่ 51 เฮาก็ 9 บวก 7 เป็นเท่าใด 9 บวก 7 9 บวก 7 เป็น 16 มันมีให้สองอย่างเด้อพี่น้อง พี่น้องสิเอามาบวกกันแล้วบ่ลบก็ได้ หรือสิบวกก็ได้ ถ้าลบมันก็ป้องกันเนาะ ลบ 1 บวก 1 หรือว่าเอาเลขที่เฮาบวกได้มาแทงเลยก็ได้ นี่เห็นบ่ คือจั่งว่านี่ รอบที่ 51 เฮาเอา 9 บวก 7 9 บวก 7 เป็น 16 เนาะ ถ้าเฮาบ่ลบนี่ตรงๆ เลยเด้นี่ ออก 116 บนเนี่ย ถ้าเฮาลบ เอ้ย ถ้าเฮาบวกมันก็สิเป็น 17 เฮาก็สิบ่ได้ พอมารอบนี้ 1 บวก 2 เป็น 3 3 บวก 1 เป็น 4 รอบ 53 นี่หลุด บัดเทื่อนี้ก็มา 2 บวก 6 เป็น 8 8 บวก 1 เป็น 9 นี่เห็นบ่ 9 กับ 6 ก็เลขเดียวกัน เลข 9 มาออกบน 4 บวก 7 เป็น 11 บวก 1 เป็น 12 นี่เห็นบ่ บวกก็ได้ บ่บวกก็ได้เด้อพี่น้อง ไอ้รอบที่ 50 นะ เห็นบ่ ส่วนมากมันสิบ่บวก บ่บวกนะสิได้ 40 บวก 1 ก็เป็น 11 นี่ก็ได้ เลข 1 1 10 แม่นบ่ อันนี้ก็ 1 บวก 0 ก็เป็น 10 ก็บวกอีก 1 ก็เป็น 2 นี่เห็นบ่ รอบ 57 ก็ 52 นี่ 2 มาออก แล้วมา 7 บวก 4 เป็น 11 บวก 1 เป็น 2 รอบนี้บ่ออก โอ้ย พี่น้อง